สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนไปบุกออฟฟิศภาพดีทวีสุขกัน
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคย
อย่างที่ผมเคยโพสต์แล้วผมบางคนก็จะรู้แล้วว่า ทางภาพดีทวีสุขเนี่ยเขาทัก IG ผมมาแล้วก็จะจัดส่งโปสเตอร์นะครับที่มีลายเซ็นของนักแสดงเนี่ยอยู่ในโปสเตอร์ด้วยโอ้โห ตื่นเต้นมากแต่ว่าทางภาพดีทวีสุขเนี่ยก็ยังไม่ได้ส่งมานะครับผมก็เลยเขาก็เลยแบบว่าอ่ะถ้าจะเข้าไปเอาได้ก็เข้าไปเอาผมก็เลยเอาวันนี้เราจะตั้งใจจะไปบุกแล้วก็ไปเอาของชิ้นชิ้นนั้นมานะครับเดี๋ยวเราจับ GPS กันไปดูอ่ะนี่ ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ไป
เลี้ยวขวาเข้าเลี้ยวขวาเข้าสู่เลี้ยวขวาเข้าสู่เลี้ยวขวาเข้าสู่เลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้าสู่
โอเคครับเราใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงออฟฟิศภาพดีทวีสุขแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับ พี่เขาบอกใน IG ว่าให้ติดต่อพี่กุ๊กไก่ วันนี้เราจะมาใช้เลียนแบบศักยภาพของแปงให้เขา มอบโปสเตอร์ที่มีลายเซ็นของนักแสดงให้กับเราดูซิว่าเขาจะเชื่อเราเปล่าผมจะใช้ศักยภาพแบบว่าถึงขีดจำกัดของแปงเลยผมไม่ต้องสัมผัสตัวเลยแต่ผมจะแบบ เอ้ย เอามาให้ผมแต่เขาก็หยิบมาให้ผมคุณเชื่อไหมล่ะ ผมใช้กับพี่รปภ.ข้างหน้าก่อนเลย ผมขอเข้าไปหน่อยได้ไหมแต่เขาก็ให้ผมเข้าไปผมว่าศักยภาพผมมันเจ๋งมากเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวนะจอดตรงไหนได้บ้าง ที่จอด
ขอบคุณครับไม่เห็นว่าฝุ่นอยู่เดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมา
อันนี้ให้ผมเพราะว่าผมทำช่อง YouTube
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เห็นว่ายอด
ขอบคุณครับ
เป็นแบบติดตามมาตลอด
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะเล่าความรู้สึกให้ฟังนะครับ ที่ตอนแรกเข้าไปเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลยนะผมตื่นเต้นมากที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องมาออฟฟิศของภาพดีทวีสุขเป็นแบบว่าออฟฟิศที่ เขาตัดงานเรื่อง The Gifted ใช่ไหมล่ะ เขาเป็นแบบว่าเขา produce เรื่องนี้อยู่ไงแล้วก็ตื่นเต้นมากจังหวะที่จะเข้าไปผมเอ้ยจะจอดรถตรงไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ยจินตนาการไว้มากมายแต่พอเข้าไปจริงๆแล้วตื่นเต้นมากๆเลยแต่บังเอิญได้เจอพี่บอมที่เป็น produce นะครับเขายืนอยู่หน้าออฟฟิศพอดี พี่แกก็เลยแบบว่าพาเข้าไปข้างในแล้วก็ตามพี่กุ๊กไก่ให้พอดีว่าติดต่อกับพี่กุ๊กไก่มาใน IG ก็เลยได้เข้าไปข้างใน พอเข้าไปเนี่ยพี่กุ๊กไก่เนี่ยก็เอาโปสเตอร์เนี่ยมาให้ ผมก็เลยถามพี่แกไปว่าเอ้ยทำไมถึงให้ผมทำไมถึงเลือกให้เราเพราะว่ามันก็มีหลายช่องที่ทำใช่ปะพี่แกก็บอกว่าช่องเราเนี่ยช่อง TheRaChannel เนี่ย เห็นทำหลายคลิปและทำมาตลอด แล้วก็วิเคราะห์แบบละเอียดวิเคราะห์แบบลึกรวมถึงยอดวิวด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือรู้สึกแบบดีใจเนาะว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่าเลยแบบว่าเราชอบนะตัวผมเองเนี่ยผมชอบซีรีส์ The Gifted เนี่ยมาก ก็เลยแบบทำหลายคลิปมากวิเคราะห์แบบโอ้ต้องไปขุดตรงนู้นตรงนี้เอาคอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยมาวิเคราะห์ร่วมด้วยอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ดี อันนี้ถือว่าเป็นผลตอบแทนนะทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ เรามาอยู่ที่ร้านบ้านในสวนหลังรามคำแหงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอากรอบรูปเนี่ยที่ได้มานะ จริงๆแล้วเขาแพ็คไว้จะส่งไปให้ผมแล้ว แต่ว่าผมอะมาเอาเองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะกันว่าข้างในเนี่ย มันจะเหมือนกับที่เราเห็นเมื่อกี้หรือเปล่า เพราะเมื่อกี้นี้เขาเอาของอีกอันนึงที่ยังไม่ได้แพ็คเนี่ยมาถ่ายรูป ซึ่งผมได้ถ่ายรูปกับพี่โปรดิวเซอร์เขานะครับดีใจมากเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะเลียนแบบศักยภาพของโอมนะครับ ในการซ่อนตัวเองเพื่อเข้าไปในร้าน ดูดิ ผมทำได้เปล่า เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่ามันจะเหมือนกับที่เราเห็นที่สตูดิโอหรือเปล่า อันนั้นคืออีกแบบหนึ่ง แต่นี่คือที่เขาแพ็คมาให้เราแล้ว เปิดมาเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ฮาเลยฮะ โอเค เรียบร้อย แทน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  โอ้เราไม่ได้แค่กรอบรูปนะครับ นี่ ดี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  ภาพดีทวีสุข สวยงาม เอากรอบลงก่อน อันนี้เป็นถุงผ้า เดี๋ยวแกะให้ดู ถุงผ้าเก๋ๆภาพดีทวีสุข เก๋กูดเก๋กูด จะแบบนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกรอบรูปกัน ขอสงวนสิทธิ์ในการมอบของที่ระลึก The Gifted Graduation ของบริษัทห้ามจำหน่ายนะครับ ผมไม่สามารถเอาไปขายต่อได้เลย แต่ว่าถ้าใครอยากได้ก็ทักได้ครับ ผมขาย 100,000ถ้าใครอยากได้ก็มาเลยมาเลย ผมขาย ผมยอมขาย ผมยอมละเมิดลิขสิทธิ์เขา ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหมือนไหม โหเขาแพ็คให้อย่างดีเลยเนี่ย มันน่าจะเหมือนกับที่เราเห็นที่ออฟฟิศเมื่อกี้นี้นะ เพราะว่ามันกันกระแทกไง มันเป็นกรอบรูปแต่มัน แทนแทน นี่ นี่ พร้อมลายเซ็นนักแสดงทุกคนนะครับ อันนี้ของแคลร์นะครับ ของกร มน แจ็ค โจ ของแปง อันนี้ของโอม เว็บ ไทม์ เกรด ไม่มีลายเซ็นผอ.เหรอ <laughs> อันนี้ของครูปอม แล้วก็ของครูดาริน แล้วก็ของเติร์ดนะครับ โอเค มีใครอยากได้ไหม แต่ผมคงให้ไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็ใน EP หน้าต้องบอกว่ามันเข้มข้นมากๆละนะ คือจะเป็นตอนที่แปงเนี่ย ใช้ศักยภาพของตัวเองนะครับผมในการพัฒนาเพื่อไปสู่ขีดจำกัด ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไร ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง TheRaChannel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้ผมขอไปทานข้าวก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป